สวัสดีครับเช้านี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับแวะมากราบสักการะศาลพ่อหลักเมืองนะครับกับคณะ ท่านเจ้าอาวาสวัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเราก็มา แวะเข้ามากราบสักการะนะครับขอพรเหมือนกับที่เคยขอ ที่ทุกๆวัดที่ผ่านมานะครับ ศาลพ่อหลักเมืองกรุงเทพมหานครนี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแวะมาขอพรกันได้ครับ สุดๆของประเทศไทยแล้วครับขอขอพรท่านครับไม่ว่าจะเป็น สุขภาพนะ การงานการเงิน ครอบครัวนะครับลูกเต้านะขอเสร็จเรียบร้อยก็ขอพรให้ ท่านเจ้าอาวาสได้ ประสบความ สำเร็จนะดังดังหวังการจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับที่ วัดหน้าสตนอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับกับพระเจดีย์เนาะก็อธิษฐานให้ท่านด้วยนะครับให้ประสบความสำเร็จและลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเราก็จะ เข้าไปกราบ พระแก้วกันนะครับในพระบรมมหาราชวังนะครับ อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันได้นะครับสุขภาพดีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะครับ ศาลพ่อหลักเมือง กรุงเทพมหานครครับบรรยากาศด้านในครับคนไม่ค่อยเยอะนะครับ พอมีคนครับแต่ว่าไม่หนาแน่น ที่นี่กรุงเทพมหานครครับศาลพ่อหลักเมืองครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสวัสดีครับ